สวัสดีครับผมวันนี้ก็ วันที่ห้าเนาะ ธันวา มาอัปเดตอาการ พ่อทวีกันเนาะ วันนี้ก็มี
เตียงอะไร
เอฟ ซีหรือเอ่อ
เตียงอะไร
มีแม่แดงแล้วก็ อย่างก็แล้วซื้ออย่างก็อีกคนหนึ่ง พี่ดอลล่าร์เนาะ
อืม
เออมามาให้กำลังใจมาเยี่ยมเนาะแฟน เอฟ ซี และแฟนคลับนะครับผมเนาะ ก็มาถามข่าวถามข่าวกัน
อาจารย์อาจารย์
ครับอาจารย์เพิ่นก็มาถามมาอย่างมาถามข่าวถามข่าวมา ให้กำลังใจนะครับเนาะ หลังจากเมื่อวานนี่ ไปโรงพยาบาล ก็ ออกมาอยู่บ้านนะครับเนาะ อาการก็ยังทรงตัวอยู่ หมอก็ให้ยาให้น้ำเกลือมาก็กลับมานอนอยู่บ้าน ให้ออกซิเจนนะครับพักผ่อนหลายๆนะครับเนาะ ตอนนี้ก็นอนพักผ่อน อาการก็ยังเบื่อไงยังนั่นอยู่กินข้าวก็ไม่ได้ก็เนี่ยก็กินอาหารเสริมกินยังไปครับผม มีหยังกินได้ก็กินกินแบนกินหยังก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่ติดตามให้กำลังใจ พ่อทวีนะครับตอนนี้ ที่ผู้ใดก็บริจาคมาอย่างมากก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ส่งกำลังแรงใจ ขอให้พ่อทวีหายเร็วหายวันหายคืนเนาะ ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนอยู่ พักผ่อนฟื้นฟื้นตัวละ มันก็ไปให้ยามาให้น้ำเกลือให้หยังมาก็สิ เมื่อเนี่ยเมื่อวานนี่ ไม่ลงคลิปลงหยังเพราะว่า วุ่นวายยากอยู่เมื่อวานนี่นะครับขอโทษแฟนคลับนะครับที่โทรมาถามว่าคือบ่อัปเดตอัปหยัง เมื่อวาน บ่มีเวลาเฮ็ดเลย เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังนะครับยังยากไปหาหมอมาก็ค่ำเนาะ พอแล้วก็เมื่อยเมื่อวานนี่เมื่อยเมื่อยแหละไปหาหมอ เขาก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะตรวจร่างกายตรวจหยัง คนไข้ก็บ่ บ่ได้นั่นบ่ได้พักผ่อนก็เลย บ่ได้อัปเดตเมื่อวานนี้ วันนี้ก็มีแม่แดงแล้วก็ไอ้ดอลลาร์มานะครับมาเยี่ยม มาเบิ่งอาการ มาให้กำลังใจกันนะครับผมแทนแฟนๆคลับทั้งหลายทั้ง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเนาะ อย่างว่า เบิ่งกันต่อไปครับให้กำลังใจกันเนาะ ครับผมเราก็เว้าไม่ได้กินกินได้กินได้แต่อาหารของเหลวเนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าเว้าเราก็ตอบเอาคำตอบคำเนี่ยไม่อยากให้เว้าไม่อยากให้เว้าเว้าดูเราเมื่อย นะอยากให้เราพักผ่อนหลายๆนอนพักผ่อนหลายๆจะได้มีแฮง กินข้าวกินหยังเนาะกินน้ำเนาะ นี่ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทั้งเอ่อติดตามได้รับชมรับฟังกันนะวันนี้ว่าเราเป็นอย่างไรอาการเราก็ยังทรงๆนะครับผมทุกคน ทรงๆอยู่ ก็เบิ่งกันไปให้ กินยากินข้าวไปก่อนตอนนี้เขาก็บ่ได้กินไม่ดอกก็กินอาหารเสริมนะครับเอนชัวร์คือเก่าครับมันเป็น มันเป็นเอ่อ แหล่งอาหารอยู่แล้วเอนชัวร์ครับเป็นของเหลว ก็ดีกินได้เรายังกินของเหลวได้อยู่ ยังโอเคอยู่ถ้ากินบ่ได้มันจะเป็นห่วงมากกว่านี้นะครับเนาะ แล้วก็โอเคอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณกำลังแรงใจนะครับเนาะทั้ง เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งหลายนะครับเนาะของพ่อทวีเนาะคนเดิม ที่ส่งกำลังแรงใจ นะครับเนาะเอามา ที่บริจาคเข้ามาก็เงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อนี่นะครับข้าวของน้ำเพื่อซื้อนมซื้ออาหารเสริมนะครับผมหลายอย่างหลายแนวเนาะ ครับผม มาบำรุงมาอย่างเนาะ ขอบคุณทุกคนครับที่ให้กำลังแรงใจนะแล้วก็ติดตามทางโทรมาบ้างทางไลน์มาบ้างนะครับเนาะ รับเนี่ยไปรับเนี่ยสายครับค้าวุ่นค้านั่นกันอยู่ค้าหยงกันอยู่ <laughs> บางทีก็ได้ขอโทษขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้ตอบคำถามตอบอหย่างไม่รับสายโทรศัพท์พร้อม นะครับเนาะ ครับผมจะมีอย่างกระที่อัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม